คุณเคยฝันอยากมีบ้านที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ไหมบ้านที่หรูหราเหมือนรีสอร์ทแต่เคลื่อน ที่ได้ตามใจคุณนั่นคือสิ่งที่ สองพันยี่สิบหก Luxury Motorhome นำมาให้คุณสุดยอดยานพาหนะที่ผสมผสานความสะดวกสบายระดับโรงแรม ห้า ดาวกับเทคโนโลยีล้ำยุคสำหรับการเดินทางในอนาคตยินดีต้อนรับสู่ Global Auto Motor วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดบ้านเคลื่อนที่แห่งปี สองพันยี่สิบหก Luxury Motorhome ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ตอบโจทย์ ทั้งการเดินทางระยะไกล และการพักผ่อนแบบพรีเมียมตัวถังภายนอกผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งแข็งแรงและประหยัดพลังงานเส้นสายดีไซน์เรียบหรูทันสมัยผสมผสานกับไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์และไฟท้ายดีไซน์เรียวยาวที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์หรูระดับซูเปอร์พรีเมียมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราราวกับอยู่ในเพนท์เฮาส์ระดับสูง ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้ไม้วอลนัทและไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ห้อง นั่งเล่นกว้างขวาง พร้อมโซฟาหนังแท้แบบปรับเอนได้ และหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อระบบความบันเทิงครบชุดห้องครัวมาพร้อมเตาไฟฟ้าเครื่องชงกาแฟตู้เย็น และไมโครเวฟที่ออกแบบอย่างลงตัวส่วนห้องนอนหลัก ให้ความเป็นส่วนตัวสูง พร้อมเตียงขนาด king size และหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดให้ชมวิวท้องฟ้ายามค่ำคืน เทคโนโลยีในรถจัดเต็มเพื่อความสะดวกสูงสุด มีระบบควบคุมอัจฉริยะผ่านจอสัมผัสกลาง ที่สามารถสั่งเปิดไฟแอร์หรือระบบเสียงได้ด้วยปลายนิ้วหรือแม้แต่สั่งงานด้วยเสียงผ่านผู้ช่วยเสมือน เอ ไอ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้ภายในรถ และระบบกรองน้ำอัตโนมัติสำหรับการเดินทางในพื้นที่ห่างไกล ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Luxury Motorhome ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่รุ่นใหม่ หรือในบางรุ่นยังมีตัวเลือกแบบไฟฟ้าเต็มระบบวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้รถมั่นคงบนทุกสภาพถนนแม้ในพื้นที่ลาดชัน หรือทางโคลนช่วงล่างแบบถุงลมไฟฟ้าปรับระดับอัตโนมัติให้การทรงตัวที่ดีเยี่ยมในทุกสถานการณ์ ในส่วนของความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับเคลื่อนขนาดใหญ่เช่นนี้ง่ายดายเหมือนรถยนต์ทั่วไป สำหรับการวางจำหน่าย สองพันยี่สิบหก Luxury Motorhome จะเริ่มเปิดตัวในตลาดอเมริกายุโรป และเอเชียในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง หกแสน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ตกแต่ง และระบบพลังงานที่เลือก สุดท้ายนี้ สองพันยี่สิบหก Luxury Motorhome ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่คือวิถีชีวิตใหม่ ของการเดินทางอย่างมีระดับมันมอบอิสระความหรูหรา และเทคโนโลยีในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม Global Auto Motor เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์สุดล้ำ และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตที่จะมาถึงเร็วๆนี้